เบสก็อยากเป็นอ่ะเบสอยากแทงบ้างอ่ะ
ผมเป็นสไตล์ค่ายเบสก่อนเลย
เออถ้ากูเป็นตานี้กูจะฆ่ามึงคนแรกไอ้มิกมึงฟัง
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
แล้วกูก็ทำจริงด้วย
เดี๋ยวรู้กัน <laughs> ได้ อยากให้กูฆ่ามึงใช่ไหม กูจะฆ่ามึงนะเบส หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออกูชัก
เกินไป
มีอะไร ใคร report เนี่ย
ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
เป็นไงอะบอกแล้วมันแค้นขนาดอะคนเนี้ย มันจึงจะเอาขึ้นได้เหี่ยแต่อะ
เรายังไม่ได้ไปไหนเลยนะอยู่ที่เดิมเนี่ย
เฮ้ย
ถ้ามึงอยากแทงกูขนาดนี้มึงมาหากูที่ห้องเลย
สีขาวเหรอ
ใช่ เอาดิ
อยากแทงก็มาเลยเพื่อน
เอ้ย กูชนะ
มาแทงที่ห้องนี่
เอ้า
กูชนะ
อะไรอ่ะ
กูชนะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย How to เล่นอะมองอัสหนึ่งนาที
เอ้า
ไอ้เหี้ยชนะเลย